โอเค มาแล้ว กราบสวัสดีท่านด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องโกโก้โจทีวี วันนี้เราจะมาแกะ กล่องสุ่ม Baby 3V สัตว์ทะเล เย้ รอมาตั้งนาน รอมาตั้งนานในที่สุดก็ได้แล้ว แล้วซื้อมาสักกล่องหนึ่ง คือป้าโอเขาขายกล่องสุ่มเขาอยู่ที่ธนาคารออมสินเป็นฝ่ายรอท ซึ่งเขาอ่ะขายกล่องสุ่มจุ่มละ300แม่ซื้อให้หนึ่งกล่องนี่ผมอยากได้นี่มากมาก ไอเขาจะมาจากค่ายจีนเป็น Baby 3V สัตว์ทะเล นั่นมาดูตัวกันดีกว่า เขาก็จะมีเป็นปลา Angler Fish ปลาการ์ตูนปลานิโมอ่ะแล้วก็ปลาปักเป้า ฉลาม กระเบนราหู ปู ปลาบ๊อบ ปลาหมึก secret ส่วนตัวนะ เราอ่ะอยากได้ secret เราอยากได้เป็นฉลาม ปลา Anglerfish กระเบนราหู ปู แล้วก็ secret มี5ตัว ขอ Anglerfish ฉลาม กระเบนราหู ปู ไม่ก็ secret มาก็ได้ สักกล่องหนึ่ง เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ อันนี้เป็นกล่องที่2ที่เรามี ในบ้านนี้นะ คือ เรามีแค่กล่องที่2เพราะว่าไอตอนนั้นอะของนาจีซื้อให้อ่ะเป็นปักกี้โฮมไทม์ใช่ไหมปักกี้โฮมไทม์ นาจีซื้อให้มาจากฮ่องกงกับลุงแทนหลังจากนั้นก็กลับมา แล้วก็เอาซื้อมาให้ทุกคนที่ทำงานแล้วแม่ผมก็ได้แล้วก็ได้เอามาให้ผมใช่ไหม นี่เป็นกล่องหมายเลข8ตื่นเต้นอ่ะ ดูกันว่าเราจะได้ Anglerfish ฉลาม ปู กะเบลาหู แล้วก็ secret ไหม ขอปลานิโม่ด้วยดีกว่า มี Anglerfish ปลานิโม่ ฉลามกระเบนราหู ปู แล้วก็ secret ที่เราอยากได้ มาดูกัน แกะแล้วนะ แกะแล้วนะ ต้องค่อยๆแกะนะทุกคนไม่งั้นมันจะเละนี่ไงเละไปแล้ว กรรไกรอยู่ไหนเนาะ นี่ กรีดแป๊บนึงทุกคน ตื่นเต้นอะ อยากรู้จังว่าจะได้ตัวอะไร ขอเถอะ Anglerfish บานิโม ฉลามกระเบลาหู ปู secret ขอสักตัวหนึ่ง แล้วขอเป็นตากิ้งด้วย ตัวที่เราไม่อยากได้ก็จะเป็นปลาบ๊อบ กับปลาหมึก ก็ปลาปักเป้าก็เฉยๆ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่เท่ากับปลาหมึกกับปลาบ๊อบ ลืมกรีด <laughs> นี่หน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้ กล่องเริ่มเละแล้ว เล็กกว่าพูโฮทีอีก เอ้ยกล่องสุ่ม พักที่โฮมไทม์ ได้แล้ว บ๊ายบายนะ นี่เราก็จะเปิดตรงนี้ หวังว่าการ์ดจะไม่โผล่นะทุกคน อุ้ยน่าสูงน่ารักมาก ขอเลยล่ะ ว้ายเลยแหละ Anglerfish ปลานีโม ปลาฉลามกระเบนราหูปู secret ขอสักตัวหนึ่งแล้วขอไม่เอาปลาหมึก กับปลาบ๊อบ ขอลองทำก่อน เฮ้ย มันมีแสงไฟตรงเนี้ย เฮ้ยดู secret แต่ว่าปลา angler อะ เอ๊ะ กระเบนราหู อันนี้เขาไม่ได้ spoil นะ ผมว่ากระเบนราหูชัวร์มันเป็นเหมือนแง่งๆอ่ะ เออเหมือนแง่งๆอ่ะ ตัวนั้นก็คือ เฮ้ยนิโม่ตาอะไรอ่ะ รู้สึกขัดใจอ่ะพอได้ตาโกดแต่ตาโกดก็น่ารักนะ น่ารักอ่ะนี่พวงกุญแจของเขานะทุกคนเป็นจากค่าย Baby Three เป็นของค่ายจีน มาดูที่ตัวการ์ดกันบ้าง นี่การ์ดก็จะเป็นแต่ตอนแรกเราคิดว่ากระเบนราหูจริงๆนะมาตรงเนี้ยอย่างน้อยเราก็ได้ปลาการ์ตูนที่เราอยากได้อ่ะ เฮ้ยแต่ตาโกดก็น่ารักนะ ผมว่าตาน้ำตาโกดตากิ้งอ่ะน่ารักแต่ผมว่าตากิ้ง360กับตากิ้งซ้ายขวาน่ารักกว่า โอ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็นการ์ดของเขา มันเขียนว่าปลาการ์ตูน เป็น Ocean Romantic นี่เราได้เป็นปลานิโมตัวนี้ ซึ่งตอนแรกเราคาดหวังว่าเลยไหมอยากได้ Anglerfish อยากได้ปลานิโม อยากได้ปลาฉลามอยากได้กระเบนราหูอยากได้ปูแล้วอยากได้ secret ไม่เอาสองตัวนี้ตัวนี้เฉยๆแล้วมันได้ปลาการ์ตูนอุ้ยตัวนุ่มนิ่มมากอะ น้องน่ารักด้วยมีเป็นหน้าผากสีฟ้าอุ้ยสีฟ้าที่เราชอบ ทำไมผมถึงชอบฉลามกับกระเบนราหูมากๆเพราะว่ามันเป็นสีน้ำเงินกับสีฟ้าที่ผมชอบ ถ้าตากิ่งอะจะยิ่งดี แต่เนี้ยน่ารัก เฮ้ย แก้วสตรอเบอรี่ด้วยเฮ้ยน่ารักอ่ะ แล้วไม่ได้แกะมาก่อนนะเพราะตอนแรกอ่ะแม่บอกว่าจะเอาเป็นฉลามไหมแต่ไม่เอาจะเอามาถ่าย ตอนแรกนะจีก็แกล้งเล่นจะทำเป็นแกะ น่ารักอ่ะ <laughs> กับการ์ดของเขา อันนี้ก็จะเป็น Ocean Romantic อันนี้ภาษาจีนอ่านไม่ออก อันนี้เป็นซันกับซุย ซุยแปลว่าขวบปีซันแปลว่า3อันนี้น่าจะเด็กแหละ ไม่ใช่อ่ะ มันไม่มีตัวอักษรของเด็กเลย อันนี้จะ Ocean Romantic เลยมั้ง ผมเก่งจริงแหละ แต่ผมก็ไม่ได้รู้ขนาดนั้น แต่ผมชอบลายกล่องของเขานะ ดูลายกล่องเขาดิ สวยมาก อะไร ชีชีชัง เนี่ยถ้าได้แบบเนี้ยคงดีอ่ะ บ๊ายบาย